อะไรเฮีย <laughs> โอ้ย เอา <laughs> เอ้ย แป๊บเดียว สวัสดีนะครับผม เคยรถไหลวะเนี่ย สวัสดีครับเฮีย รถเท่มาก <laughs>
4x4 ด้วย
เท่าแก่ขับเองเลย <laughs> เท่ด้วย เออเขาเรียกรถอะไรนะพี่ดัม
ดัมเปอร์
Dumper แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ว่าปกติ dumper มันจะต้อง
อยู่หน้า
ไอ้ดัมข้างหน้าใช่ปะ
เออครับ อืม
แต่ทีเนี้ยให้เขาต่อแบบว่า ให้ข้างหน้ามันเขาเรียกว่ากลับหน้ากลับหลังอ่ะเออ
อ๋อ
คือบริษัทเขาทำให้
คันเท่าไหร่ครับเนี่ย
200,000
แสน
ไม่ได้รวมเครื่องยนต์
รวมหมด
โอ้รวมหมดอ้าวก็ถือว่าไม่แพงนะ
รวมหมด แต่ ใช่เพราะตัวนี้มันเป็นตัวโฟ
200,000
ครับ
ใช่
4x4
ใช่
เออ
เป็นตัวขับสี่
ถ้ากับว่าตัวรถเปล่าๆก็ประมาณ150,000
ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้น
อืม เฮ้ยไม่แพงนะพี่เอ เผื่อว่าเอาไปต่อยอดเป็นอีตรงอีแตนได้หมดนั้นเนี่ย เนาะ
ใช่
แล้วอันนี้คือมันเป็นดัม ไฮดรอลิกเลยป่ะครับ
ไฮดรอลิกค่ะ
โอ้ได้ดัมไฮดรอลิกด้วยอ่ะ สุดยอด ไม่ใช่ดัมไฟฟ้านะปั่นปั๊ม
เขามีโรงงานต่อครับ
ใช่ค่ะเป็นของ
มีแต่พออยู่
อีแตน
โอ้ของอีแตน for you อ๋อ สุดยอดไปเลย ประมาณ150,000 ตุกก็ได้เยอะเหมือนกันนะเจนเนี่ยมาแล้วนะครับ
ไอ้นี่ว่าหน้าสี
หนึ่งบุ้งกี
สีแล้วนะครับ อ๋อ
โอ้ขุดหนูน่าจะเข้าท่าดีอะพี่เอ <laughs> โอ้นี่ครับเล่นเต็มบุ้งกีเลยนะครับท่านผู้ชม
มีย้ำนะครับตอนนี้บอกว่ามีย้ำ
ปึ๊บ
รอ
สามโอ
ว่า
้
ต้องย้ำแบบไหนนะครับ
เต็มรถแล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราไปเทกัน
เดี๋ยวเฮียจะไปเทตรง ขอลุยๆไปไกลๆหน่อยได้ไหมเผื่อผมเก็บภาพ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
หลังลงรถอ่ะ ที่ครบขับรถผมหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายได้
อะไรเฮีย <laughs> เฮ้ย
ก็ไปไม่ต้องเร็วอ่ะช้า
ขับสี่นะครับผม
เฮียแล้วหลังถนนไวปะเคยวิ่งตัวเปล่าปะ
มันก็วิ่งได้ประมาณ40-50เองครับ 40
โอ้ไวนะ40-50ก็เหมือนรถอีแตนเลยนะครับ
ครับ หลังถนนนะตัวเปล่าประมาณ50
40-50ก็ไวมาก ไปเลยเฮียไปเลย ดูรออะไร
เนี่ย ผมได้พี่กบ
<laughs> โอ้ยมาแล้ว โอ้
เดี๋ยวพี่การเดี๋ยว
ไปเลย แต่ผมจะขึ้นบนอีแตน
ไปเลย
นี่นะครับเครื่อง ZT 120 พัทนะครับ รุ่นล่าสุดของค่ายคูโบต้านะครับตัวนี้คือรุ่นถังน้ำมันเหล็กนะครับผม กำลังเครื่องดีมากนะครับ โอ้ นี่ครับดินมาเต็มรถเลยนะครับ หอมกลิ่นทุเรียนมากนะครับ ห้าเกียร์เดินหน้าไหมเฮีย อ๋อ ตามนี้เลยนะครับ เล็กกระทัดรัด นี่เข้า จะเข้าสวนแบบนี้คล่องมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แบบว่าเข้าสวนเข้านาผมว่าก็โอเคนะเวลา อันนี้นะเวลาใส่ปุ๋ยแบกข้าวแบกปุ๋ยเนาะ เนี่ยแบกข้าวได้หลายกระสอบนะครับ เอ้ย <laughs> พี่เอนะครับสายทำมาหากิน <laughs> โอ้โห สับสอง ตอนนี้ใส่เกียร์สองนะครับ เอ้ย นี่นะครับมันจะลัดเลาะไปได้หมดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเข้าพื้นที่แคบๆเล็กๆนะครับ นี่ แต่อย่างนี้คันใหญ่ก็เข้ามาไม่ได้นะครับ เอา นี่นะครับจะ เอาดินมาไว้ปลูกทุเรียนนะครับ
ผมเทตรงหลังครับเทตรงหลัง
ตรงนี้
อ๋อนี่ครับ
นี่จะปลูกทุเรียนนะครับ
เรื่องครับ
ทุเรียนต้องใช้ดินลูกรังนะครับ
ยกได้เลยครับ
ยกเลย
โอ้ไวมาก
<laughs> เอ้ย แป๊บเดียว เอา โอ้ต้องอันนี้หน่อยนะครับ หมดหรือยัง เขาท่าดีอ่ะดำไวมาก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเว้ย ครับก็ผลอย่างนี้ทุกวันเลย ประมาณ ครับเวลานั้นก็เอามากองแล้วก็เอาทุเรียนปลูกครับ อ๋อ
อ๋ออันนี้คือจะปลูกใหม่ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ มันโดนลมโค่นไหมครับ
อ๋อ
ปลูกใหม่แล้วต้องทำแบบพูนๆอย่างเงี้ยแหละครับ ครับอันนี้
โอ้นี่ครับ
เฮ้ยมันปลูกในทุกภาคเลยครับ
โอเค โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์กำลังใจครับยังไงก็ฝากผลงานของ คูโบต้า ZT Plus ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ